สวัสดีค่ะ
สบายดีพี่น้อง อ่า
<laughs> เป็นจังไดมื้อนี้พ่อใหญ่
หืม
มื้อนี้เป็นจังได
มื้อนี้ดีขึ้น
มื้อนี้ มื้อนี้คือมา <laughs> มื้อนี้คือมาลุกลุกแปลกๆมื้อนี้
อืมที่จริงแล้วพญาผานมีเสื้อเจ๊ก
ค่ะ มีเสื้อเจ๊ก
แมน เสื้อเจ๊ก
เจ๊กอีหยังพ่อใหญ่
หืม
เจ๊กอีหยัง
อ่าเจ๊กทั้งฟังผู้หลับแผ่นดินใหญ่
อืม
อ่าตั้งแต่กี้เนาะประวัติเอาเอาเอาประวัติพญาผานก่อน บรรพบุรุษนั่นมีศาสตร์เสื้อ
สาเสื้อ
เอ่อ เอ่อศาสตร์ผืน
อืม
หมอนใบ
อืม
เดินผู้หลัดนั่งเรือสำเภามาจากต่างประเทศพี่น้อง
อืม
ไปหยังพญาผานคือจังดำแท้ เออนั่นล่ะมันมีเลือดผสมทะเน่
อ๋อมันมีเลือดผสม
แมนเออ
ถ้าบ่ถ้าบ่มีเลือดผสมก็คือว่าขาวเลยแม่นบ่
อองตองเลยพี่น้องอืมเทิงตากแดดตากลมน้ำเหลือตั้งกี่บ่ดำปานนี้
อองตองเลยแม่นบ่ อืม อืม
บัดที่นี่ตั้งแต่กี้เนาะ ผู้บรรพบุรุษบุญบุรุษมาหลายๆคนก็เคยได้ยินแม่นว่าคนจีนมาเนาะ
อืม
สาดพื้นหมอนใบ หลายๆคนตอนนี้เป็นเฒ่าแก่เป็นหยังไปแล้ว ร่ำรวยเป็นเจ้าสัว ตอนนี้บรรพบุรุษของพญาคำผาน ตอนนี้สาดบ่ยั่ง
อืม
หมอนกับบ่เหลือพี่น้อง นั่นล่ะเอามื้อนี้พาพี่พาน้องมา ฟังเรื่องเล่าของ น้องล่า
ค่ะ
อืม ทางฟังสปปลาวที่เป็นข่าวหลายๆคนเคย เบิ่งมาจากหลายๆช่องทางบ่ว่าสิเป็นช่องบ่าวตุ้ย
ค่ะ ค่ะ
ช่องพ่อการชัยเสี่ยนนท์จังซี่เนาะเบิ่งมาหลายๆอันช่องน้องหมวยน้องหมวยนำ
ค่ะ
มื้อนี้มาฟังในเวอร์ชั่นของ Mungkorn Esarn ของพญาผานว่า น้องลาจาก แขวงสะหวันนะเขต บ้านจำปาพร
ค่ะ
มาสมัครเป็นศิลปินของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเดินตามฝัน ทางว่าฝันของผู้นี้ไกลแห้ง
ค่ะ
คือเดินทางข้ามประเทศมาเลยเนาะพี่น้องเนาะเป็นจังได <coughs> เรื่องเล่ามันเป็นจังซี่ น้องสาวหลานี่เล่าได้ติดต่อ ทักหาบอด เป็นปีแล้ว
ค่ะ
อยากมาเป็นศิลปินอยากเดินตามฝันคือน้องอุ๋งอิง เออนั่นล่ะตั้งแต่ก่อนน้องอุ๋งอิงบ่ทันได้มาขึ้นกับวง
ค่ะ
<coughs> บัดที่นี่น้องอุ๋งอิงมาขึ้นกับวงแฮง ติดเลยบัดที่นี่กลายเป็น FC แฟนคลับของน้องอุ๋งอิงจนถึงกับขนาดว่าน้องได้เอาเพลงของอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงไป
ค่ะ
cover สองเพลงด้วยกัน
ค่ะ
บ่ว่าสิเป็น อ่าหอบฝันมาหลังฮ้าน
ค่ะ
<coughs> แล้วก็เลือกเขาสาอายอืมนี่ล่ะ บุคลิกหน้าตา สวยเว้ามวน มีสัมมาคารวะ ตามแบบฉบับของพี่น้องทางสปปลาว
ค่ะ
ซึ่งเพิ่นก็เว้าม่วนม่วน สบายดีโดยอืมจังซี่ล่ะ เนาะ
ทางฝั่งคุณเพิ่นสิมีเอกลักษณ์เนาะพ่อใหญ่เนาะเพิ่นสิเว้าม่วนทางฝั่งสปปเนาะ
แม่น อืม
แล้วที่นี่สำหรับน้องสาวหลาเนาะหลังจากที่เพิ่นติดต่อมาทางบอสโจแล้วพี่น้องก็อ่าบอสโจเพิ่นเห็นแล้วล่ะแต่ว่าเพิ่นก็กดเยี่ยมให้ซื่อๆคือยังเพิ่นอาจสิคิดอยู่หรือว่ารอเวลานี่ล่ะเพราะว่าเพิ่นก็ต้องบริหารหลายอย่าง
อืม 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 อืม
น้องสาวหลานี่รอมาเป็นเกือบปีเนาะพ่อใหญ่เนาะจนว่าได้ตัดสินใจมาเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพนี่ล่ะ
แม่น
ซึ่งน้องก็รออยู่รอการติดต่อกลับจากบอสโจ แต่ว่ามื้อนั้นน้องก็ได้โอกาสไปอ่าบนบานหน้าศาล
พระพรหม
พระพรหมอยู่หน้าเซ็นทรัลเวิลด์พี่น้องค่ะ
น้องมาหัวแต่มาเฮ็ดงานได้อาทิตย์เดียว
อืม
อืมมื้อนั้น
แล้วค่ะ
มีโอกาสได้ผ่านไปศาลน้องกันเลยคือจังไดบ่
ค่ะ
สิว่าสายนิ่งสายโยงสายแน่นก็อาจสิเป็นได้
ค่ะ
มันประจวบเหมาะแม่พี่น้อง
อืม
น้องได้ไปบนบานศาลกล่าวหน้าศาลพระพรหมที่คนว่ากันศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์นี่ไหว้ยามมื้อเช้า
ค่ะ ค่ะ
ยามมื้อแลงบอสโจทักหา
ค่ะ
เออ เป็นจังไดก็พูดคุยกันว่างบ่จังซั่นจังซี่วันที่สิบสาม สิบสี่มาได้บ่ถ้ามาได้มาเลย
ค่ะ
น้องก็มาเลย
น้องก็มาเลย
อืม
ผู้สาวเด็กน้อยเนาะพ่อใหญ่เนาะโตผู้เดียวเดินทางจากกรุงเทพมาลงอยู่บขสสารคาม
อืม อืม
แล้วก็นั่งรถโดยสารมาบ้านแพง แต่ว่ารถโดยสารนั่นพาน้องแล่นเลยไปประมาณห้าถึงหกกิโลพี่น้อง
แม่น
น้องก็ย่างกลับขึ้นมา แต่ว่าก็ยังอ่ามีชาวบ้านเนาะแถวนั้นเพิ่นขี่มอไซค์ผ่านมาแล้วก็เห็นน้องใจดีรับน้องมาส่งอยู่ที่โดม
อืม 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 คือว่า คือว่ามองแล้วว่าน่าสิตกรถหรือว่าเลอะรถเลยไปจังซี่แหมคนหน้าตาดีๆเนาะพายกระเป๋าจังซี่แหมแสดงว่าต้องมีอันใดอันหนึ่งแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วน้ำใจคนไทยก็บ่น้อยหน้าคือกันเนาะก็ถามเออสิไปหั่นไปจังไดมาจังไดน้องก็ใครแน่ว่าเป็นพี่น้องทางฝั่งสปป
ค่ะ ค่ะ
อืมถ้าแม่นถ้าแม่นต่างประเทศนี่คือจบเว้ากันบ่ฮู้เรื่อง
อืม
อันนี้เพิ่นเว้าภาษาเดียวกันอยู่อาจสิมีสำเนียงแปลงๆไปจังหน่อย
ค่ะ ค่ะ
เออนั่นล่ะเพิ่นก็ว่านี่ล่ะมาสมัครงานอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพง
อืม
สิมาอันสมัครงานกับบอสโจแต่ว่ารถพาเลย
ค่ะ
เพิ่นก็เลยได้บอกทางกันนั่นล่ะกันว่าเออเดี๋ยวไปส่งก็เลยมาส่งฮอดโดม
ค่ะ ค่ะ พอแต่มาฮอดโดมแล้วน้องก็สินั่งพักอยู่นั่นล่ะก็สิเอ่อเซาเมื่อยก็สิบ่ทันรู้ว่าสิไปเริ่มต้น
กัน เศร้าเมื่อย
หาผู้ใดอยู่จั่งใดจั่งซี้แหมพ่อใหญ่เอ่อไผอยู่ไสแหน่จั่งซี้ล่ะแต่ว่านี่ล่ะด้วยความหูไวตาไวเนาะ
อืม อืม อืม
บ่าวตุ้ยเลาก็ย่างเป็นคนมักเลาะย่างหาถ่ายนั่นถ่ายนี่
ไทยหมดแดงไทยขี้กระเดียนไทยหยังไปแล้ว
อืม ถ่ายหมดซุอย่างนั่นล่ะเลา
ขึ้นเบิดคู่คลิป
ค่ะบัดนี้เราก็เลยได้ไปเห็นน้องสาวหล้านี่ล่ะนั่งอยู่เราก็เลยได้เข้าไปถามเนาะพี่น้องเนาะหลายๆคนก็สิได้เห็นในคลิปแล้วล่ะ
อืม อืม
บ่าวตุ้ยเราก็เข้าไปถาม ถามกันไปกันมาเป็นมาจั่งใดเรื่องราวต่างๆ
อืม
ซึ่งนาทีที่หลายๆคนเห็นแล้วบีบหัวใจพ่อใหญ่
เล่าไห้เลย
เออ นั่นก็คือน้องหลาเพิ่นไห้พี่น้อง
น้องลาไห้เลย
เห็นแล้วก็น้ำตาไหล
อืม
น้ำตาไหลนำเพิ่น เพราะว่าเรื่องราวสตอรี่ของเพิ่นถือว่าเป็นคนที่มันเป็นชีวิตที่ธรรมดา
อืม
แต่ว่ามันเป็นมันเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นได้กับทุกชีวิตจั่งซี้แหมพ่อใหญ่
อืม ถ้า
เป็นเสาหลักของครอบครัว
ถ้าเป็นคนไทย
ค่ะ
และเดินทางมาจังซี่ เป็นผู้ชายอันนี้ก็สิบ่บ่ใคร
ค่ะ อืมบ่ใครปานใด
เออบ่ใครอันนี้ปานใดแต่ว่านี่น้องเป็นผู้สาวเป็นผู้หญิง
ค่ะ อืมเป็นผู้หญิง
เออแล้วมาจากสปปลาว
ค่ะ
คือว่าน้องเชื่อว่าน้องบ่เคยมาดอกสารคาม
อืม
แม่นบ่ล่ะแล้วสิไปจังไดมาจังได
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นอ่านภาษาไทยออกบ่
ค่ะ
แต่ว่าเว้านี่ใครแน่ว่าเว้าอันเดียวกันอยู่ดอก
อืม
แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
บัดที่นี่ โอ้ยเว้ายากคันเป็นพ่อใหญ่ผานคือว่าโอ้ยจักสิไปจังใดเนาะ
บัดนี้ ก็ ด้วยหัวใจที่เด็ดเดี่ยวของน้องนั่นล่ะก็ต้องยอมรับเนาะน้องก็นี่ล่ะเป็นผู้หญิงโตผู้เดียวแต่ว่าก็ต้องยอมรับในจิตใจของน้องอีหลีพี่น้อง
อืม อืม
มาฮอดโดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงซึ่งตอนที่มานั่นก็ยังบ่ทันได้รู้ชะตาเจ้าของเด้พ่อใหญ่
อืม
ว่าบอสโจน่ะเพิ่นสิรับหรือว่าเพิ่นสิบ่รับเพิ่นสิให้มาเฮ็ดอีหยังจังซี่แหมแต่ว่าเพิ่นว่ามาได้จังซี่นะ
อืม แม่น อืม
มาได้ถ้าอ่าสิบสาม สิบสี่นี่ก็คือมาได้น้องก็ตัดสินใจมาเลยซึ่งน้องก็ลางานมาเนาะพ่อใหญ่เนาะแต่ว่าความฝันของน้องก็ถือว่าอ่าเป็นไปในทิศทางที่ค่อนข้างสิดีเพราะว่าก่อนหน้านี้น้องได้มีโอกาสหลังจากที่มาฮอดโดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วน้องได้มีโอกาสขึ้นกับแมวล่าเนาะพ่อใหญ่เนาะ
อืม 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 อืม
เมื่อค่ำคืนนั้น
แล้ว
ค่ะ
FC แฟนคลับบ่ว่าสิเป็นฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งสปปลาวดีใจนำน้อง
ค่ะ ค่ะ
พอตั้งแต่คลิปน้องปล่อยออกไปพี่น้องบ่ว่าสิเป็นหลากหลายช่อง
ค่ะ
คนเบิ่งหลายแห้งแล้ว
ค่ะ
มีฮอด FC แฟนคลับส่งกำลังใจโอนมาไล่ให้น้อง
ค่ะ
โอนเงินให้ใช้นั่นล่ะย่านน้องบ่มีใช้
ตั้งแต่มื้อปิดฤดูกาลนั่นก็เห็นอยู่เด้อยู่ในช่องบ่าวตุ้ยนั่น
อืม
น้องก็ไปนี่ล่ะไปต่อแถวกินขนมจีนแหมขนมจีนน้ำยาแหม
อืม อืม
แล้วก็มี FC แฟนคลับนี่ล่ะด้วยความเป็นห่วงเนาะเพิ่นก็เห็นน้องหลังจากที่เพิ่งสิมาหาสาวน้อยเพชรบ้านแพงวันที่เท่าใดวันที่สิบสามเด้อพ่อใหญ่
อืม สิบสาม
อ่าปิดฤดูกาลวันที่สิบห้าแต่ว่าตอนนี้ FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ฮู้จักน้องหลานนี่หลายแล้วเพิ่นก็ได้มีการนำมาไล่นำใจให้น้องคือกันมื้อนั้นอืมก็คือว่าผู้ละร้อยผู้ละสร้างจังซี่แหม
อืม อืม อืม
แล้วก็ FC แฟนคลับก็น่าฮักเนาะให้การต้อนรับน้องเป็นอย่างดี
อืม อืม
นั่นล่ะพี่น้องก็ฝากเบิ่งฝากแยงอีกผู้นึงค่ะ
อืม แล้ว ตอนนี้น้องหล่าผู้ใดดูแล
ค่ะ ค่ะ
บอสโจได้มอบหน้าที่ดูแลให้กับน้องหมวย
ค่ะ
อืมน้องหมวยนั่นล่ะอ่าดูแลอ่าก็คือว่าเออเบิ่งหม่องอยู่หม่องเศร้าเออกินข้าวจังซั่นจังซี่หม่องหันหม่องนี้เด้อพักหันพักนี้
ค่ะ ค่ะ
น้องหมวยเป็นคนดูแลจัดการให้เนาะพี่น้องเนาะแล้วตอนนี้ถามว่าน้องหล่าได้ขึ้นกับวงไป
ค่ะ
อืมนี่แหละคือประเด็นแม่นบ่ล่ะตอนแรกอ่ามีหลายๆคนบอกว่าให้น้องขึ้นมื้อปิดฤดูกาลวันที่สิบห้าเลย
ค่ะ
ใส่ชุดเพชรขึ้นเทิงเวทีใหญ่แต่ว่าบอสโจบอกว่ามันบ่ได้
ค่ะ ค่ะ
อืมไอ้รายการแมวล่าเนี่ยมันออกได้เพราะว่ามันบ่ได้อ่า
ใส่ชุดธรรมดา
ใส่ชุดธรรมดาแล้วก็บ่ได้ขึ้นเวที
ค่ะ ค่ะ
อ่าเป็นเดินเอาโลดแต่ว่าเวทีใหญ่แล้วก็ใส่ชุดเพชรพร้อมชุดเพชรเพิ่นก็มีคู่มีบาเวทีเพิ่นก็มีคู่มีบา
ค่ะ อืม
บอสโจบอกว่ามันบ่ได้มันมันผิดอ้ออืมผิดอ้อหมอลำ
ค่ะ
นั่นล่ะก็เลยก็เลยบ่ได้เห็นน้องใส่ชุดเพชรขึ้นเทิงเวทีแต่ถามว่ารับบ่พ่อใหญ่ผานฟันธง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าบอสโจนี่รับแท้ล่ะแต่ว่าน้องสิสิรับได้บ่บัดนี้
ค่ะ
เออเรื่องราวมันเป็นจังไดติก็สิว่ารับได้ตอนนี้สาวน้อยเพชรแพงหรือว่าหมอลำในเมืองไทยปิดฤดูกาลแล้ว
ค่ะ
อืม แล้วช่วงนี้มันบ่มีงาน ถือว่ามีก็มีเป็นมินิบอสโจไปกับลูกสาวไปกับผู้นั้นผู้นี้อ่าบ่ได้มีซื้อน้อง
ค่ะ ค่ะ
เออ นั่นล่ะบัดที่นี่ช่วงนี้หลายๆคนในหมอลำบางคนก็สิไปอ่ากลับบ้านกับซอง
ค่ะ
อ่าเวลามีซ้อมบอสเอิ้นมากก็จังสิกลับมาซ้อมเออซึ่งซ้อมเพิ่นมีเบี้ยเลี้ยงมีอ่าเงินให้อยู่แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมีแต่ข้าวกับที่พักให้จังซี่นะแล้วน้องสิ
ค่ะ
น้องสิอีกหลายเดือนจังสิเปิดฤดูกาลน้องสิอยู่ได้ฮอดมื้อนั้นบ่หรือว่าคุยกันว่าเออกลับไปก่อนไปเฮ็ดงานก่อนเด้อจะกลับมาหรือว่าสิพักอยู่นี่ไปเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะ
เออจังซี่อันนี้ก็ต้องรอรอลุ้นรอยืนยันเบิ่ง
ค่ะ
เนาะ
ก็ฝากติดตามอีกผู้หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะสำหรับน้องสาวหลาจากฝั่งสปปเนาะ
อืม อืม
ฝากเป็นกำลังใจให้น้องนำน้องสาวหลากะนี่ละเชื่อว่าถ้าเอ่อคือเพิ่นว่านั่นละอยู่ให้เป็นเย็นให้พอรอให้ได้
อืม
คำว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงบ่ไกลเกินเอื้อมสำหรับสาวหลาฝากติดตามอีกคนหนึ่งพี่น้อง
อืมหรือว่าตอนนี้เพิ่นลางานมาเด้เออลางานมาแล้วทางเฒ่าแก่เพิ่นว่าจังได
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอ่อหรือว่าขาดหลายมื้อแล้วบ่ได้กลับไปแล้วจังซี่นะ
ค่ะ
เออแต่ว่าถ้าถ้าช่วงนี้คันบ่มีการมีงานอีหลีเนาะถ้าบ่เป็นการลำบากใจ <laughs> ทางบ้านเฮามันก็พอมีงานเฮ็ดอยู่เด้
อืม
หมายถึงว่าแต่ว่าแบบสไตล์บ้านเฮาอีหลีนั่นแหม
ค่ะ
เออถ้าน้องลาบ่มีหม่องนี้ก็เออถ้าผู้ใดอันนี้ก็ว่า ไปพักน้ำพญายผานก็ได้ข่อยสิหางานให้ข่อยพาไปดำนาอย่าได้ดำนาจ้างข่อยก็ไปคือกันห้าลังมือนั่นก็ได้คือกันอยู่ซ้ำฮอดเปิดฤดูกาลไปหรือว่าอยากอันนี้ก็สิจังไดจังว่ากันอืมนั่นล่ะเจ้าเพิ่นบ่ข้ามาดอกข่อยฮู้อยู่นั่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะรอลุ้นรอเชียร์กัน
ค่ะ
อ่าหลายๆคนว่าเบิ่งมาหลายคลิปแล้ว
ค่ะ
Mungkorn Esarn คือบ่เห็นลงน้องจักเทื่อนี่แหละก็เลยมาตามคำเรียกร้องเห็นอยู่
ค่ะ
เอฟ ซี ทักมาบอกก็หลายมื้อแล้วล่ะเห็นอยู่เออทีมงานก็ส่งข่าวมาให้แต่ว่ามันต้องไปแก่เนาะเออต้องไปเบิ่งคลิปบ่าวตุ้ยแน่ช่องน้องหมวยแน่ผู้นั้นผู้นี้จังสิมาเว้าให้มันตรงเป๊ะถ้ามันบ่เป๊ะพี่น้องก็สิว่าโอ้ยเจ้าเอาวัตไสมาเว้าอีกนั่นล่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ้าวดันซอยกันเชียร์ซอยกันถ้ามาอยู่ในบ้านสาวน้อยเพชรแพงแล้วถือว่าเป็นครอบครัวเดียวกันเนาะล่ะเนาะ
ค่ะ
ฮักแพงแบ่งปันพี่น้องเอ้าสำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ